Kickflip บอยกรุ๊ปน้องใหม่จาก เจ วาย พี Entertainment เตรียมเดบิวต์ในวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้ พร้อมมินิอัลบั้มแรก Flip It Kick It ที่มาพร้อมกับคอนเซปต์สุดสตรีทและพลังงานสดใหม่ที่น่าจับตามอง สมาชิกทั้ง เจ็ด คน พร้อมสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการเคป๊อป ความหมายของ Kickflip Kickflip ชื่อวง Kickflip ได้แรงบันดาลใจมาจากท่าในกีฬาสเก็ตบอร์ดที่ต้องหมุนบอร์ด สามร้อยหกสิบ องศา และพลิกกลับมาอย่างสมบูรณ์ ซึ่งสะท้อนถึงการก้าวข้ามขีดจำกัด และความมุ่งมั่นของสมาชิกทั้ง เจ็ด คนในการนำเสนอสิ่งใหม่ๆ ในวงการ K-ป๊อป ด้วยคอนเซปต์ที่ผสมผสานระหว่างพลังงานสดใสของวัยรุ่น และความสตรีทที่โดดเด่น Kickflip มุ่งนำเสนอตัวตนที่ไม่ถูกจำกัดด้วยกรอบเดิมๆ เช่นเดียวกับการหมุนบอร์ดเพื่อไปข้างหน้า พร้อมกับข้อความที่ส่งกำลังใจให้แฟนๆ กล้า ที่จะฝันและพลิกชีวิตตามเส้นทางของตัวเองสมาชิกทั้ง เจ็ด คนของ Kickflip Kickflip ประกอบด้วยสมาชิกมากความสามารถทั้ง เจ็ด คน แต่ละคนมาพร้อมกับเสน่ห์และความถนัดที่แตกต่างกัน
ลีกเยฮุน เกิดวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสี่ บ้านเกิดเจจู สัญชาติ เกาหลีใต้ ความสามารถพิเศษการแต่งเพลงและเล่นปิงปองแรปเต้น ออดิชั่นเป็นเด็กฝึก เจ วาย พี ปี สองพันสิบหก train มากับ Stray Kids และ ITZY ร่วมโปรเจกต์ทีม Loud ชอบซาวน่าไม่ชอบกินเผ็ด กรุ๊ปเลือด O เอ็ม บี ที ไอ คือ อี เอ็น เอฟ พี อามารุชื่อจริงมิสยุกิอามารุ
三雪アマル。
เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า บ้านเกิดไซตามะ
さいたま市。
ประเทศญี่ปุ่น สัญชาติญี่ปุ่น ความสามารถพิเศษการแต่งเพลงเขียนเนื้อร้องและหมุนจานความสามารถร้องแรปเต้นคิดท่าเต้น เคยเป็นเด็กฝึก วาย จี Japan train มากับ Treasure ก่อนมาเป็นเด็กฝึก เจ วาย พี เหมือนจะ train มากับฮารุโตะโยชิอาซาฮิหรือเปล่าครับผมเมนฮารุโตะครับผม เข้าร่วมโปรเจกต์ทีม Loud ชอบซูชิ ชอบรุ่นพี่ ทู พี เอ็ม กรุ๊ปเลือด O เอ็ม บี ที ไอ คือ อี เอ็ม เอฟ พี ลีดงฮวา เกิดวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันหก สัญชาติเกาหลีใต้ ความสามารถพิเศษ การแต่งเพลงเขียนเนื้อร้องและเต้นฟรีสไตล์
จูวัง วันเกิด สอง พฤษภาคม สองพันหก บ้านเกิดโพฮังสัญชาติเกาหลีใต้ ความสามารถพิเศษ กรีฑาและยิมนาสติก ชเวมินเจ เกิดวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันหก เกิดที่กรุงโซลสัญชาติเกาหลีใต้ ความสามารถพิเศษ กระโดดเชือกสองจังหวะและภาษาอังกฤษ แอบบอกเลยว่าคนนี้ปักเมนแล้ว เคจูชื่อจริงโอคาโมโตะเคจู โอกาโมโตะเคจิ วันเกิด สี่ ตุลาคม สองพันหก เกิดที่ประเทศญี่ปุ่นเมืองโตเกียว โตเกียวโตสัญชาติญี่ปุ่นการเล่นโบว์ลิ่งความสามารถรับร้องเต้นคิดท่าเต้น เคยแข่งรายการ Stage K ของ เจ ที พี ซี Week ไอคอน เข้าร่วมโปรเจกต์ Loud ชอบไอคอนเซเว่นทีน บี ที เอส เดินเล่นแมวทำอาหาร กรุ๊ปเลือด O เอ็ม บี ที ไอ คือ อี เอส เอฟ พี ดงฮยอน วันเกิด สิบสาม มีนาคม สองพันเจ็ด บ้านเกิดเดกูสัญชาติเกาหลีใต้ ความสามารถพิเศษ ภาษาอังกฤษฮอกกี้น้ำแข็งและการแต่งเพลงแต่งกลอน คอนเซปต์อัลบั้ม Flip It Kick It Kickflip เปิดตัวพร้อมกับมินิอัลบั้มแรกที่มีชื่อว่า Flip It Kick It ที่เน้นนำเสนอความมั่นใจและจังหวะชีวิตวัยรุ่นผ่านเพลงไตเติ้ลดื่มเอสเพลงที่เปี่ยมไปด้วยพลังบวกและการก้าวข้ามคำวิจารณ์ในแบบฉบับของตัวเอง ยังไงก็ฝากวง Kickflip ด้วยนะครับ ต้องเป็นวงน้องใหม่เจน ห้า ของค่าย เจ วาย พี ที่ต้องดี และอนาคตไกลแน่ๆ
응 그래 응 그래 응 뭐 뭐 응 응 그래 응 그래 응 뭐 뭐 응 응 그래 응 그래 응 뭐 뭐.